รีวิวบัตรเครดิตที่ช่องกวางสาวพาใช้บัตรเลือกพกติดตัวในปี 2026 จะมีใบไหนบ้างวันนี้แก๊ปมาแชร์ให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกวางสาวพาใช้บัตรนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้ช่อง CHITCHON Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าหลังจากที่คลิปก่อนๆนะคะ แก๊ปเพิ่งมีทำคลิปไปว่าบัตรเครดิตที่จะได้ไปต่อกับแก๊ปในปี 2026 มีใบไหนบ้าง วันนี้นะคะแก๊ปก็ขอมาทำคลิปนะคะว่าบัตรเครดิตใบไหนบ้างที่ในปี 2026 นะคะ แก๊ปเลือกพกน้องติดตัวตลอดนะคะ เรียกว่าเป็นบัตรที่ใกล้ๆตัวใช้บ่อยมากๆในทุกๆวัน แล้วเพราะอะไรถึงเลือกพกใบนั้นๆนะคะ วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังแต่ต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่ได้มาอ่าน benefit บัตรแต่ละใบอย่างละเอียดนะคะ แต่ว่าแก๊ปจะให้เหตุผลว่าทำไมถึงเลือกพกบัตรใบนี้ติดตัวในปี 2026 แก๊ปจะดึงเฉพาะ benefit หลักๆ ที่มีประโยชน์ออกมาเท่านั้น ก็เหมือนกับจะเป็นการแชร์มุมมองแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ว่าทำไมแก๊ปถึงเลือกบัตรดังกล่าวในปี 2026 ติดตัวค่ะ มาที่ใบแรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ บัตรเครดิต KBank The Wisdom นั่นเองนะคะ เธอตัวนี้ยังเป็นบัตรที่ฉันติดตัวไปทุกที่ แต่ที่สาเหตุฉันพกน้องเขาติดกระเป๋าไปด้วย ไม่ใช่เพราะว่าเอาไว้จับจ่ายซื้อของนะคะ คือสำหรับแก๊ปอะแก๊ปมองว่าตัวนี้ทุกการใช้จ่าย 25 บาท 1 คะแนนมันธรรมดามากๆ เราไม่ได้พกเอาไว้ซื้อของเธอ แต่ที่แก๊ปยังพกติดตัวในปี 2026 เพราะ 1 เลยนะคะ เวลาเราเข้าไปทำธุรกรรมที่ธนาคาร กสิกรเนี่ยเราสามารถใช้บัตรใบนี้ในการได้รับคิวพิเศษเนาะซึ่งจะทำให้แกอะทำธุรกรรมได้เร็วขึ้น ซึ่งแกเป็นคนหนึ่งที่เดือนหนึ่งต้องไปเข้าทำธุรกรรมที่สาขาบ่อยมากๆ ดังนั้นใบนี้จะเป็นใบหนึ่งที่แกพกติดตัวไว้ มาที่ใบต่อไปกันบ้างนะคะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ บัตรเครดิต UOB PRIVIMILES Privilege Banking นั่นเองนะคะ เธอตัวนี้เป็นอีกหนึ่งบัตรที่ยังได้ติดกระเป๋าตังไปกับฉันในปี 2026 นี้เนาะสาเหตุเพราะอะไรแกต้องพูดอย่างนี้ค่ะ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการสะสมแต้มของเขา ตัวนี้ถือเป็นบัตร wealth 1ใบ ที่การสะสมแต้มทุกการใช้จ่าย 15 บาทได้รับ 1 คะแนน rate ก็คือแบบจะดีกว่าธนาคารอื่นๆนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 2 เลยก็คือถ้าเราใช้จ่ายผ่านบัตรใบนี้
ตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไป
เราจะได้รถรับส่งลิมูซีนสนามบินฟรี 2 ครั้งนะคะ ดังนั้นก็เลยเป็นหนึ่งในบัตรที่แก๊ปจะติดกระเป๋าไว้ เวลาใช้จ่ายนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแก๊ปก็จะเอาน้องมาใช้ก่อนให้ยอดมันถึง เราจะได้รับลิมูซีน 2 ครั้งต่อปีนั่นเองค่ะ แล้วเรื่องที่ 3 ก็คือเวลาบัตรใบนี้ไปรูดซื้อของต่างๆอะเธอ rate คะแนนเขาดีแล้วแกเป็นคนชอบเอาคะแนนไปแลกเป็นคะแนน The 1 ซึ่งพอแลกเป็นคะแนน The 1 อะเธอ rate ของ UOB PRIVIMILES อะมันค่อนข้างจะดีกว่าหน้าบัตรอื่นๆของ UOB เนาะดังนั้นก็เลยเป็นอะไรที่อ่ะพกต่อแล้วกันในปี 2026 มาที่ใบต่อไปกันบ้างนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต TTB Reserve นั่นเองนะคะ เธอตัวนี้เป็นบัตร Wealth ของทาง TTB เนาะ ซึ่งฉันยังพกน้องในปี 2026 ต่อแน่ๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าบางทีเราไปซื้อของ นึกอะไรไม่ออกร้านค้านั้นไม่มีโปรเธอ เอาบัตรใบนี้รูด ทุกการใช้จ่าย 10 บาทได้รับ 1 คะแนนเนาะ มันเป็น rate ในการให้คะแนนที่ดีที่สุดแล้วในบรรดาบัตร Wealth ทั้งหมดเลยอะสำหรับฉันนะ แล้วก็ถ้าเอาบัตรใบนี้ไปใช้จ่ายในออนไลน์เนาะทุกการใช้จ่ายแบบ 5 บาทได้รับไปเลย 1 คะแนนอะคือคะแนนเขาจะคูณ 5 ไปเลยในหมวดออนไลน์ แล้วถ้าเป็นการใช้จ่ายทั่วไป 10 บาท 1 คะแนน เป็น rate การแลกคะแนนที่ดีมากๆเลยใบหนึ่งดังนั้นใบนี้ฉันจะพกติดตัวไว้ เวลาร้านค้าอะไรต่างๆ หรือไปทานข้าวร้านไหนที่ไม่มีโปรอะไรเลย ควักใบนี้ขึ้นมาค่ะ พอยเขาดีสุดๆ มาที่ใบต่อไปกันบ้างนะคะ แกพกใบนี่ค่ะ บัตรเครดิตสยามทาคาชิมายะนะคะ Finest Invitation Only นะคะ เธอตัวนี้เป็นบัตรเครดิตของกรุงศรีเนาะที่เขา co กับทางสยามทาคาชิมายะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษสีดำนะคะ เป็นรุ่น Finest Invitation Only ความเลิศของบัตรใบนี้ที่ฉันพกต่อในปี 2026 ก็คือเวลาฉันไปไอคอนสยามเธอ เราสามารถแต้มบัตรจอดรถได้ฟรี 8 ชั่วโมงเลยนะคะ เรียกว่าถึงห้างปุ๊บ แต้มได้เลย เรื่องที่ 2 ก็คือเขามีที่จอดรถพิเศษสำรองไว้ให้ด้วยนะคะ และเรื่องที่ 3 ก็คือเวลาฉันเอาบัตรใบนี้ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากทุก 800 บาทจะได้เงินคืน 3% นั่นเองค่ะ นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งบัตรที่ฉันพกติดตัวไว้เลยในปี 2026 บางทีเกิดเข้าไอคอนสยามขึ้นมาปุ๊บควักบัตรใบนี้ขึ้นมา บางทีขับรถอยู่น้ำมันหมด ควักบัตรใบนี้ขึ้นมาเติมน้ำมันก็ได้เงินคืน 3% ไปเลยค่ะ มาที่ใบต่อไปกันบ้างนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต SCB Prime นั่นเองนะคะ เธอจริงๆตัวนี้เป็นบัตร Wealth ของทาง SCB ตัวเริ่มต้น ซึ่งที่ฉันพกน้องไว้ไม่ได้เอาไว้ใช้จ่าย ไม่ได้เอาไว้ซื้อของแต่อย่างใดนะคะอันนี้สารภาพตามตรง แต่ที่ฉันพกน้องไว้เพราะว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกรรมที่ธนาคารอาทิตย์หนึ่งหลายรอบมาก อันนี้เป็นบัตร Wealth ตัวเริ่มต้นนะคะ ซึ่งสามารถได้รับคิวพิเศษในการทำธุรกรรมได้ ซึ่งทุกวันนี้ฉันก็พกน้องไว้สำหรับคิวพิเศษในการทำธุรกรรมเลยนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เอามาใช้จ่ายเท่าไหร่ อันนี้ก็แจ้งตามตรง มาที่ใบต่อไปบ้างนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต UOB Mercedes นั่นเองนะคะ เธอตัวนี้เป็นใบที่ฉันพกติดตัวเช่นกัน เพราะอะไร หลักๆใบนี้ที่ฉันใช้ benefit และพกติดตัวเลยเป็นเรื่องของการเติมน้ำมันนั่นเอง ทุกสถานีเติมน้ำมันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป เราจะได้รับเงินคืนเลย 3% ในทุกๆ 1,000 บาท ไม่ระบุปั๊มอะไรทั้งสิ้นปกติอ่ะเธอพวกบัตรเครดิตเวลาได้เงินคืน 3% เขาจะระบุปั๊ม บางจากนะเขาเทคนะนานุนี่แต่ถ้าเป็น UOB Mercedes ทุกปั๊มน้ำมันเลยค่ะ เราจะได้เงินคืน 3% แต่ว่าถังนั้นจะต้องเติมเกิน 1,000 บาทขึ้นไป ดังนั้นใบนี้ก็เลยเป็นอีกใบหนึ่งที่ฉันพกติดตัวเนาะแล้วก็เรื่องที่ 2 เลยก็คือวันไหนที่เราขับรถ Mercedes ไปที่ห้าง Central World หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีที่จอดรถสำหรับรถ Mercedes ให้ด้วยเพียงแสดงบัตรคู่กัน ดังนั้นใบนี้ก็ยังเป็นใบที่ฉันพกติดตัวตลอดบางทีเผื่อใช้ benefit ของเขาค่ะ มาที่ใบถัดไปนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต BBL M Lux Visa Signature นั่นเองนะคะ เธอตัวนี้เป็นบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพที่ co กับทางเดอะมอลล์เนาะอันนี้เป็นใบหนึ่งที่ฉันต้องติดตัวเลยอะใช้บ่อยมากเพราะฉันเป็นคนหนึ่งที่ช้อปปิ้ง super gourmet เป็นประจำเนาะดังนั้นก็จะต้องพกใบนี้เลยหนึ่งเลยคือมีที่จอดรถพิเศษให้ เวลาไปสยามพารากอนโหเธอเสาร์อาทิตย์ที่จอดรถหายากมาก อันนี้คือมีที่จอดรถพิเศษให้สำหรับแบบ M Lux เลยนะคะ ซึ่งที่จอดเยอะมากเรียกว่าไปพารากอนกี่ที ฉันก็ได้จอดอันนี้เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ก็คือบางทีเราไปเดินแบบ M Quartier อะไรเงี้ยเขาแต้มบัตรจอดรถฟรีได้ด้วยนะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะทุกคนและเรื่องที่ 3 ก็คือเราจะได้คะแนนคูณพิเศษ เวลาใช้จ่ายในห้างเครือเดอะมอลล์แล้วก็ได้ส่วนลด 10%ด้วยนั่นเอง และเรื่องสุดท้ายก็คือบัตรใบนี้มีรถลิมูซีนรับส่งสนามบินให้นะคะ อีก 2 ครั้งต่อปีนะคะ ซึ่งฉันได้ใช้สิทธิ์ทุกปี เงื่อนไขก็คือใช้จ่ายผ่านบัตรปีหนึ่งเกิน 400,000 บาทขึ้นไปได้รถรับส่งไปเลยค่ะ ทุกปีฉันก็จะมีภารกิจที่จะต้องมาเก็บยอดกับบัตรใบนี้ให้ได้เกิน 400,000 เพื่อให้ได้รถลิมูซีนใช้ 2 ครั้งนะคะ ฉันก็ทำสำเร็จมาตลอดทุกปี มาที่ใบเกือบสุดท้ายนะของการ์ด wallet ใบนี้นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต Central The One Lux นั่นเองนะคะ เธอตัวนี้เป็นบัตรเครดิตที่ยังได้ไปต่อฉันในปี 2026 และไปต่อกับฉันมาหลายปีแล้วเนาะ เหตุผลต้นๆที่ฉันยังถือต่อคือหนึ่งเลย Central ทีเสาร์อาทิตย์มันหาที่จอดยากเธอ อันนี้เขามีที่จอด The One Lux ให้นะคะ อันนี้เรื่องที่ 1 2 เลยซื้อของใน Central เนาะถ้าเป็นราคาปกติจะได้ลด 10%เนาะแล้วก็คะแนนคูณ 4 เข้าไปด้วยนะคะ และเรื่องที่ 3 ก็คือมี Lounge ให้นั่งตามสาขา Central เนาะเป็นอะไรที่สะดวกมากๆ ดังนั้นบัตรใบนี้ยังได้ไปต่อ GrabCar ในปี 2026 ตอนนี้ด้านหน้านี้ก็หมดไปแล้วนะคะ เขามีช่องกลางด้วย ฉันพกบัตรเครดิตอีก 3 ใบนะคะ ใบแรกเลยที่จะพูดถึงสำหรับช่องกลางนั้นก็คือ นี่เลยค่ะ บัตรเครดิตการ์ด X Ultra Platinum นั่นเอง เธอตัวนี้เป็นบัตรอันหนึ่งที่ฉันยังพกติดตัวในปี 2026 แน่นอน เพราะฉันเป็นคนที่ชอบทานข้าวตามห้างแล้วก็ร้านอาหารตลอด คือใช้ชีวิตอยู่ในห้างตามร้านอาหารอะไรอย่างนี้ บัตรใบนี้ใช้จ่ายในหมวดร้านอาหารคะแนนคูณ 5 ไปเลยนะคะ ดังนั้นใบนี้ฉันจะพกติดตัวไว้ใช้จ่ายเฉพาะค่าอาหารโดยเฉพาะเลย ใบนี้ก็จะได้ไปต่อกับฉันในปี 2026 ค่ะ มาที่ใบต่อไปในช่องกลางนะคะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ บัตรเครดิต KTC Union Pay Diamond นั่นเองนะคะ เธอตัวนี้เป็นบัตร KTC ที่ฉันใช้บ่อยที่สุดแล้วในบรรดาทุกใบ ก็คือบัตรตระกูล Union Pay เธอตัวนี้มันมีโปรเล่นเยอะมากนะคะ อย่างโปรหนึ่งที่ฉันชอบใช้และพกติดตัวเลยก็คือเวลาขึ้นทางด่วน ด่านที่ร่วมรายการ ใช้จ่ายค่าทางด่วนเกิน 50 ได้เงินคืนเลย 10 บาท ซึ่งเช้าไปทำงาน ฉันก็จะได้เงินคืน 10 บาท ตอนเย็นกลับบ้านได้เงินคืนอีก 10 บาท <laughs> ก็คือทุกวันที่ไปทำงานเธอ ฉันใช้บัตรใบนี้จ่ายค่าทางด่วนประมาณ 100 ฉันจะได้เงินคืนประมาณ 20 บาททุกวัน ซึ่งเงินคืน 20 บาทเยอะมากนะเธอ ถ้าเทียบในกลุ่มบัตรเครดิต ถ้าเทียบเป็นคะแนน 25 บาท 1 คะแนนอะไรเงี้ย เป็นบัตรเครดิตทั่วไป การที่เธอจะได้เงินคืนประมาณ 20 บาท จากการใช้แต้มเนาะ จะต้องวันนั้นเธอช้อปปิ้งประมาณ 5,000 บาทเลยอะเธอถึงจะได้แต้มที่มีมูลค่า 20 บาท แต่บัตรใบนี้เธอฉันแค่จ่ายค่าทางด่วน เช้าเที่ยวเย็นกลับบ้านเที่ยวนึงอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ได้เงินคืนแล้ว 20 บาทนะคะ <laughs> ในยอดรูดแค่ประมาณ 100 บาทเท่านั้นเอง แล้วนอกจากนั้นเขาก็จะมีจัดโปรร่วมกับห้างอย่างเซ็นทรัลชิดลมหรือเครือเดอะมอลล์บ่อยมากๆ เป็นโปรเงินคืนแบบจุกๆ คุ้มมากเลยนะคะ ใบนี้ก็จะได้ไปต่อกับแก๊ปในปี 2026 เช่นกัน มาที่ใบสุดท้ายนั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต KBank ONE SIAM Visa Signature นั่นเองนะคะ เธอตัวนี้เป็นบัตรที่ฉันน่ะพกติดตัวในปี 2026 ต่อไปนะ เพราะว่าเวลาไปเดินห้างที่พารากอนอะไรอย่างเงี้ย ตัว M LUXE เราได้ที่จอดพิเศษไปแล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้เราจะได้แต้มชั่วโมงจอดรถฟรีอีก 6 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งใบที่แก๊ปก็ยังพกติดตัวอยู่ ใบนี้แก๊ปไม่กลัวเรื่องค่าธรรมเนียมเลย เพราะเราเป็นลูกค้า The Wisdom อยู่แล้ว เราจะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมตัว KBank ONE SIAM ไปด้วย และนี่ก็คือบัตรเครดิตทั้ง 11 ใบนะคะ ที่แก๊ปพกติดตัวในปี 2026 อันนี้เป็นบัตรลูกรักที่อยู่ใกล้ๆตัวเลยไปไหนต้องเอาไปด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบใบไหนบ้างก็อย่าลืมมาแชร์แก๊ปฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะคะ หลายคนดูแก๊ปรีวิวบัตรเครดิตแล้วชอบคอมเมนต์มาถามว่าคุณแก๊ปใช้ที่ใส่บัตรของอะไรคะ ได้ค่ะ วันนี้แก๊ปจะมาป้ายยา 5 card holder ที่แก๊ปใช้ในปี 2026 แบรนด์แรกเลยนะคะก็คือ Riela นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ ซึ่งส่วนตัวแก๊ปมองว่าคุณภาพค่อนข้างดี ใบแรกเลยนะคะที่แก๊ปชอบก็คือตัวนี้เลยค่ะ Riela Petite Card Holder นะคะ ตัวนี้เขาเป็นที่ใส่การ์ดขนาดย่อมเยาวด้านหน้าใส่ได้ 3 ใบ ด้านหลัง 3 ใบ และตรงกลางได้ประมาณ 2 ใบนะคะ ดีไซน์ของเขาขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือลายเขาค่อนข้างเรียบหรู ซึ่งก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่แก๊ปชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือตัว Riela Caviar Card Holder นะคะ ตัวนี้เขาจะดีไซน์คล้ายกันเลยเพียงแต่ว่าการตัดเย็บของเขานะคะ จะเป็นหนังนุ่มๆแบบนี้นะคะ และเป็นลายเหมือนเม็ดไข่คาเวียร์เย็บเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอะไหล่สีทอง ตัวนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แก๊ปชอบ และสำหรับใครที่ชอบจุเยอะขึ้นมาหน่อยเขาจะมีตัว Caviar Long Card Holder มาด้วย ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์ทรงยาวด้านหลังใส่ credit card ได้ 5 ใบ มีช่องใส่บัตรตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีช่องซิปนะคะสำหรับใส่ธนบัตรต่างๆ ใบต่อมาจะเป็นของ Takeo Kikuchi นะคะ ด้านหน้าใส่ได้ 3 ใบ ด้านหลังใส่ได้ 3 ใบ และตรงกลาง 2-3 ใบเช่นกัน ตัวนี้จุดเด่นก็คือเขาค่อนข้างบางนะคะ พกพาสะดวกเหมาะสำหรับคุณผู้ชายมากๆ แล้วหนังของเขาค่อนข้างแกร่งนะคะ ทนทานต่อการใช้งานเรียกว่าคุณผู้ชายคนไหนชอบสไตล์มินิมอลเรียบหรูนะคะ ใบนี้แกว่าเหมาะมากๆเลยเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น มาที่ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นของ Maison SVM นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นแบรนด์เครื่องหนัง exotic ชั้นแนวหน้าของคนไทยเลยนะคะ อย่างรุ่นที่แก๊ปใช้ตัวนี้เป็นรุ่น New York Wallet Elisa Silver นะคะ หรือว่าเป็นหนังกิ้งก่ายักษ์สีเงินนั่นเอง ข้อความเด่นของกระเป๋าใบนี้คือด้านหน้าเขาจะจุบัตรได้ทั้งหมด 8 ใบนะคะ เห็นชัดแบบนี้หยิบใช้สะดวกมากๆ ส่วนช่องหลังก็จะมีช่องซิปมาให้ ซึ่งตัวแก๊ปเองจะใส่เป็นนามบัตร หรือจะใส่เป็นเศษเหรียญก็ได้นะคะ และตรงกลางก็สามารถใส่การ์ดได้เช่นกัน ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเขาจะเป็นแบรนด์เครื่องหนัง exotic คุณภาพสูงเลยนะคะ เรียกว่างานของเขาทั้งงานตัดเย็บและคุณภาพหนังดีมากๆสำหรับใครที่สนใจกระเป๋าใส่บัตรนะคะ แก๊ปมีปักตะกร้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้แก๊ปมีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรเครดิตไว้ให้ที่ใต้ description แล้วนะคะ สามารถกดสมัครบัตรเครดิตได้ผ่านลิงก์ของแก๊ปเลยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของแก๊ปด้วย และที่สำคัญตอนนี้ช่องของเรามีหลายช่องทางมากๆ ไปกดติดตามกันได้นะคะ แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน